กระทรวงศึกษาธิการออกประกาศห้ามใช้กัญชากัญชงในสถานศึกษา นางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้เปิดเผยถึงการลงนามในประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับกัญชาหรือกัญชงในสถานศึกษา ส่วนราชการหรือหน่วยงานในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการ ลงวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา ซึ่งสอดรับกับประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุมกัญชาพุทธศักราช 2565 กำหนดให้ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี ไม่สามารถใช้และเข้าถึงกัญชาได้ โดยเป็นการสมควรกำหนดมาตรการป้องกันและเฝ้าระวังปัญหาที่อาจเกิดจากการใช้กัญชาหรือกัญชงในนักเรียนนักศึกษา หรือบุคลากรในสถานศึกษา อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช 2546 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจึงออกประกาศแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับกัญชาหรือกัญชงของสถานศึกษา ส่วนราชการ หรือหน่วยงานในสังกัดไว้ดังต่อไปนี้ สถานศึกษาส่วนราชการหรือหน่วยงานในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการ ห้ามใช้กัญชาหรือกัญชงกับนักเรียนนักศึกษา หรือบุคลากรโดยเด็ดขาด ห้ามมิให้นักเรียนนักศึกษาหรือบุคลากรของสถานศึกษา ส่วนราชการหรือหน่วยงานในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการ ใช้กัญชาหรือกัญชงเพื่อการนันทนาการใดๆ ให้ผู้บริหารสถานศึกษาควบคุมร้านค้าที่จำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่ม ให้งดจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมใดๆของกัญชาหรือกัญชง ในบริเวณสถานศึกษา และห้ามมิให้นักเรียนนักศึกษาหรือบุคลากรของสถานศึกษานำอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของกัญชาหรือกัญชงเข้ามาในสถานศึกษาอย่างเด็ดขาด ให้ผู้บริหารสถานศึกษาส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การฝึกอบรม หรือการผลิตสื่อนวัตกรรม เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการใช้กัญชาหรือกัญชง อันตรายที่อาจเกิดขึ้น ตามที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศกำหนดให้แก่นักเรียนนักศึกษา บุคลากร ผู้ปกครอง ประชาชน หรือชุมชนที่อาศัยบริเวณใกล้เคียงกับสถานศึกษา เพื่อสร้างสังคมที่ปลอดภัยจากอันตรายของกัญชาหรือกัญชง การใช้กัญชาหรือกัญชงเพื่อการรักษาต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์ หรือเพื่อการศึกษาวิจัยต้องอยู่ภายใต้การกำกับควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดของผู้บริหารสถานศึกษา นอกจากแนวทางที่กำหนดไว้ในประกาศฉบับนี้แล้ว ผู้บริหารสถานศึกษาหรือหน่วยงานในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการ อาจออกมาตรการหรือแนวทางปฏิบัติเพิ่มเติมเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดจากกัญชาหรือกัญชงได้ทั้งนี้เพื่อให้เหมาะสมและสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ส่วนราชการหรือหน่วยงานในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการนั้นๆ โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป